เห็นว่าหนูเป็นคนที่โรแมนติกมาก แล้วก็ฝันอยากจะมีงานวิวาห์ของตัวเองกับผู้หญิงที่ใช่ริมทะเล
ใช่ครับ
ฝันเฟื่องขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เพ้อกลางวัน <laughs> ฝันกลางวันก็ชอบครับชอบทะเล มีความสุขที่ได้อยู่ในทะเลแล้วถ้าเกิดว่าเราได้คนที่ ใช่ในชีวิตเราไปอยู่ตรงที่ที่เรา อยู่แล้วมีความสุขมันคงจะ perfect มากเลยครับ
เธอจะใส่ชุดเจ้าบ่าวสีขาว
ใช่ อะไรประมาณนั้น
ผู้หญิงก็จะใส่ชุดเจ้าสาวเกาะอก
<laughs> สั้นๆ
หัวมีดอกไม้ เดินอ้อยอิง
<laughs> ครับประมาณนั้น
งานเลี้ยงก็จะมีร่มสีขาวบางๆ ใช่ไหม แขกเหลือที่ไปก็ลมตีหัวเป็นกระโซน กับงานแต่งของหนู ผู้หญิงที่คบอยู่ปัจจุบันมีสิทธิ์จะใส่ชุดเจ้าสาวของหนูไหมคะ
ก็ <laughs> จริงๆก็ ไม่อยากจะสรุปตอนนี้อยากจะดูไปตลอดดีกว่ามันดูไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ฉันถามหน่อยสิ ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งที่หนูคิดว่าใช่ เขาจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรคะในสายตาของน้องซีลูก
อย่างเดียวพอครับเข้าใจครับ
ป้าอยากจะบอกว่าป้าก็หามาตลอดชีวิตนะล
ไม่มี
ู ก หนูคิดว่ามันมีเหรอลูกไอ้ของที่ว่าใช่ ของที่ใช่
เราอาจจะไม่ได้ทุกอย่าง
มักจะไม่ เขาบอกว่าของที่มีมักจะเป็นของที่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของที่ใช่ มักจะไม่ใช่ของเรา หนูคิดยังไงคะ
จริงครับ ก็จริงครับ คือจริงๆเป็นคนชอบเลือกเยอะอยู่แล้วครับสวยขาเล็กขาวน่ารักเข้าใจตอนนี้คือตัดทุกอย่างไปหมดแล้วขอความเข้าใจอย่างเดียว
สวย ขาเล็ก
ขาว ขาว
ขาว แล้วอะไรคะ
น่ารักครับ
น่ารักด้วย สวยขาเล็กขาว น่ารัก
<laughs> น่ารักนะ
แล้วอะไรอีกคะ
ก็นั่นแหละครับแล้วก็เข้าใจ
โอ้โห ทำไมต้องขาเล็กกันหนู
<laughs> ชอบมองขา คือที่สำคัญเลยนะครับถ้าจะมองผู้หญิงแบบให้ คนที่เราต้องชอบแน่ๆเลยเราจะมองข้างล่างก่อน ถ้าเขาหันหลัง
มองข้างล่างก่อน
มองขาก่อน
อ๋อ มองขาก่อน
<laughs> มองขาก่อนแล้วก็แบบแบบมัน perfect ก็ชอบ
ผู้ชายทั่วไปเขาชอบมองผู้หญิงที่ขาเล็กก่อนเลย
เหมือนกันใช่ใช่
เออ ทำไมหนูไม่มองหน้าแบบ ไม่ใช่ขาสวยเพราะงั้นนะ โอ้โห หน้าสังขยามากเลย
<laughs> ส่วนใหญ่เจอหน้าสวยและขาใหญ่นี่จะบ่อยครับ
เหรอคะ หน้าสวยแต่ขาใหญ่
ถ้ามันนั่งทับเรามันจะหนักไงครับ
ฮะ อ๋อ ถ้ามานั่งทับ นั่งตากคุยกันอุ๊ยตายแล้วถ้ามานั่งทับแล้วมันจะหนัก
<laughs> โอเค หนัก
คุณพระคุณเจ้า ตอบได้น่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อยากจะถามนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้หนูกลับมาร้องเพลงแล้วสุขภาพหนูดี อุบัติเหตุหนูก็ recover หมดแล้ว
ใช่ครับ
ผลงานหนูตอนนี้เห็นได้ข่าวว่า ฮือฮาเขาบอกว่าปล่อยอะไรไปนิดหนึ่งอะไร teaser
ทีเซอร์ใช่ครับ
นิดเดียวเมาส์กันสนั่นเมืองเลย หนูไปถอดเสื้อถอดผ้าแก้ผ้าโชว์แมนโชว์อะไรกันใน music video เหรอลูก
ใช่ครับ
อะไรกันนะเธอถอดเสื้อผ้าเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับก็ชื่อเพลงเป็นชื่อเพลงล้วงครับ
ฮะ
ใช่
ล้วงส่วนไหนคะ
ล้วง ล้วงใจครับ
อ๋อล้วงใจอ๋อเดียนนึกว่าร้องเพลงเสร็จแล้วเอามือล้วงแล้วขยับแบบไมเคิลแจ็คสันอะไรอย่างนั้นอ่ะอ๋อไม่ใช่นะคะคิดมากไปเองค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นเพลงล้วงใช่
เป็นเพลงที่ฮือฮามากเลย
เพลงใหม่
แล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเรามี teaser สั้นๆตัวนี้ไหมคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ อุ้ยนี่ข้างหลังเธอเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยแม่เจ้า เฮ้ยแมนอะ
บอกเลยล้วงไม่เจอล้วงไม่เจอมาล้วงเลย
เอ้าถอดกางเกงในแลบอีก
สีฟ้าด้วย MV น่าจะออกประมาณกลางเดือนนี้ครับ
อุยตายตั้งความหวังยังไงไว้บ้างกับชุดนี้
ก็หวังมากครับ คือหายไปนานแล้วแฟนคลับก็เรียกร้อง อยากจะฟังเพลงใหม่ทั้ง ในเอเชียอะไรเงี้ยครับ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมเจ้าค่ะกระแสฮือฮานะคะทุกคนก็รู้ว่าผู้หญิงถอดเสื้อแต่ในความเป็นจริงตอนที่ซีตัดสินใจยอมถ่ายชุดนี้ซีคิดว่าซีเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
แผ่นหลังแมนกว่าฉันอีก ดิฉันรับไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> นั่นแหละครับ
น่าจะเอาฉันไปยืนข้างๆแล้วก็ทำท่าหลบอย่างเงี้ยนะโอ้ตายแล้วแมนได้ขนาดนี้เลยดูเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยแฟนๆจะสามารถฟังเพลงจริงเต็มเพลงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็คิดว่าน่าจะยังไม่อยากสรุปวันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณกลางเดือนนี้ เป็นต้นไป
เอาเป็นว่าน่าจะได้เป็นของขวัญวันปีใหม่
เฮ้ ใช่ ใช่ครับ
สำหรับทุกๆคนที่เป็น FC แล้วก็ใครต่อใครที่ไม่เคยรู้จักซีภูวรินทร์งานนี้คงได้ช็อกโดยเฉพาะผู้ชายที่ชอบประมาทหงายหลังแน่งานนี้เจอของมาอย่างนี้เราก็โอ้มีสิทธิ์หนาวนะผู้ชายทั้งเมืองเลยงานนี้นะคะน้องซีคะเนื่องจากว่าหนูเนี่ยเป็นนักร้องมาดเท่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บางท่านอาจจะ เกิดความรู้สึกว่ารายการนี้เอาอีกแล้วไม่เอากระเทยผู้ชายมาก็เอาผู้หญิงมาเป็นรายการที่ส่งเสริมเพศนี้ซะเหลือเกินแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่ายังไงก็ตามต้องฟังเสียงน้องเขาบ้างว่าเขาคิดยังไงน้องซีลองช่วยพูดกับคุณผู้ชมทางบ้านให้เปิดใจรับผลงานของน้องซีแล้วก็บุคลิกที่ซีเป็น
ได้ครับผมก็
เชิญครับ
จริงๆซีอยากจะฝากถึง พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับว่าอยากจะให้เปิดรับเพศอย่างซีในสังคม เพราะว่าซีรู้สึกว่าคนที่เป็นอย่างซีเขาไม่ใช่คนที่ไม่ดีเสมอไป เขาคือคนดีเขาแค่ต้องการ เขาเรียกอะไรให้สังคมเปิดรับ เพื่อที่เขาจะได้เปิดเผยตัวตนและทำงานอย่างแบบดีที่สุดให้ทุกคนได้เห็นได้เพื่อเปิดใจก็พอครับลองดู ซีแสดงลองดูผลงานของซีดูบ้างเพราะว่าสิ่งที่ซีทำทุกวันนี้ซีตั้งใจมากที่สุดครับ
ครับผมดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด